อธิบายคอมเมนต์นี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าคอมเมนต์นี้นะครับถามเข้ามาแปลกๆนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับระหว่าง GTO กับ แด๊ช ทำไม GTO แรงไม่เท่ากันกับ แด๊ช อย่างน้อยนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับว่า GTO อายุรถมัน 40 กว่าปีนะ40 กว่าปี แด๊ช นะครับ แด๊ช เนี่ยยังอยู่เกณฑ์ 30 ปีนะครับเทคโนโลยีต่างกัน 10 ปี แค่ปีต่อปีเนี่ยเทคโนโลยีมันยังห่างชั้นกันเยอะนะครับดังนั้นเราอย่าไปพูดถึงเรื่องของความแรงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความแรงแน่นอนเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานะครับมันจะดีกว่าเสมอนะครับส่วนมากมันจะดีกว่านะครับแต่นะครับถ้าหากว่าเรามองอีกมุมหนึ่งถ้าเอาแด๊ชกับ GTO มาเทียบกันเรื่องของความประหยัดหลักนะครับผมว่า GTO ถ้าคลัตช์ดีๆเครื่องดีๆรถเดิมๆนะเวฟ 110i อ่ะมีหนาวนะถ้าวิ่งเทียบใส่กันนะครับรู้สึกว่าสมัยก่อนถ้าผมจำไม่ผิดนะ GTO อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่40 กว่ากิโลต่อลิตรนะ ได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกท่านแต่แด๊ชมันจะถึงไหมล่ะ 40-50 โลลิตรนะครับผมว่ามันไม่ถึงนะ นะครับก็ในช่วงยุคก่อนนะครับ ก็ยังคงเป็นเน้นเรื่องของความประหยัดน้ำมันแต่ในยุค 90 นะครับยุค 90 ขึ้นมาจะเป็นเน้นเรื่องของความเร็วนะครับเพื่อนๆนะก็หลายๆอย่างนะครับ มันช่างแตกต่างกันนะครับระหว่างภาพที่ทุกท่านได้เห็นก่อนหน้านี้นะครับของ GTO ก็จะเป็นโรตารี่วาล์วนะครับใช้แผ่นปิดเปิดตามรอบนะครับ การหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับวงจรจุดระเบิดยังเป็นวงจรจุดระเบิดแบบ AC ยังไม่มีกล่อง CDI นะครับคาบูลูกเล็กนิดเดียวเท่าๆกันกับ Y100 อาจจะโตกว่า Y100 นิดนึงนะครับ ถ้าให้เทียบก็ราวๆคาบูน่าจะราวๆเท่ากับเวฟ110 110คาบูนะครับหรือเวฟ125ประมาณนี้แต่คาบูแดดละลูกใหญ่เริ่มเทิมนะครับเห็นไหมช่องพงช่อง port นะครับความแตกต่างมันต่างกันชัดเจนนะครับอันนี้น่าจะเป็นแดดเก่าด้วยนะครับเห็นไหมช่อง port ทางเข้าของอากาศมันมีเยอะนะครับ ความแตกต่างมันมีชัดเจนอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเราเทียบความแรงนะครับเทคโนโลยีเก่ากับเทคโนโลยีใหม่เรื่องของความแรงมันต่างกันอยู่แล้วแต่เรื่องของความคงทนนะครับมันไม่สู้เทคโนโลยีเก่านะครับเพื่อนๆเรื่องของความประหยัดเทคโนโลยีเก่าผมว่าประหยัดกว่านะครับทุกท่านนะก็นะครับอธิบายเพียงเท่านี้นะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ เทคโนโลยีนะครับก็อย่างเช่นรถเครื่อง 3,000 สมัยก่อนนะรถเครื่อง 3,000 สมัยก่อนมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับทุกวันนี้ 2,200 นะครับ 1,900 นะครับวิ่งจะ ทะลุเข็มไมล์หมุนได้1รอบแล้วนะครับทุกท่านนะจะเกิน200ไปแล้วนะรถทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆเทคโนโลยีใหม่นะครับเรื่องของความแรงมันแรงกว่าเทคโนโลยีเก่าจริงๆนะครับคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ